สวัสดีครับแฟนคลับช่องเลาะหมอลำเลาะเลาะมาอัปเดตน้องพลอยน้องเพชรโอ้ยชุดบ่ทันเปลี่ยนอยู่พี่น้องชุดนี้นะครับนี่คือชุดร้อยกระทงของน้องพลอยน้องเพชรโอ้ยมายามเช้าเล่นเลยพี่น้องเล่นดินถืออกถือใจนะครับน้องพลอยน้องเพชรนี่คันได้เล่นดินนี่เพิ่นมักเพิ่นม่วนดังนั้นสิ่งที่คุณยายแตนให้เล่นนี่ก็เป็นสิ่งที่ถูกต้องผู้ลางคนก็แต่ที่แรกๆผู้ลางคนก็บอกโอ้คือปล่อยให้หลานเล่นดินเล่นหยังคักแท้อันนี้แหละบอสบอยก็เคยบอกว่าก็เลี้ยงแบบบ้านเฮานี่ล่ะคุณยายแตนก็ว่าเลี้ยงแบบบ้านๆนี่ล่ะเล่นดินเล่นดอนภาษาบ้านเฮานี่ล่ะเลี้ยงแบบไทยบ้านธรรมดานะครับนี่แหละภูมิคุ้มกันโอ้บ่ต้องห่วงนะครับเออการเล่นแบบนี้นี่คือความสนุกเขาเอิ้นว่าพัฒนาการการเรียนรู้เขาสิได้สัมผัสในทุกๆอย่างบ่แม่นว่าเลี้ยงโอเลี้ยงเป็นลูกคุณหนูเมื่อบอสบอยนี่เคยเว้าตลอดเลยกับซ้อแอนนี่นะครับส่วนตัวแอดมินนี่ก็โอ้ยก็เห็นด้วยเห็นนำเด้เออคนลูกอีสานบ้านเฮาเนาะก็เล่นดินเล่นหยังแบบนี้ล่ะเออก็เลี้ยงกันแบบนี้ก็ใหญ่โตคือกันเออใหญ่โตเป็นคนดีในสังคมคือกันนะครับสำหรับการเลี้ยงแบบนี้นี่คือเด็กเขาก็สิได้มีความสุขเออเห็นบ่รอยยิ้มของเขาเขาม่วนเออได้เล่นได้สัมผัสทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นธรรมชาตินะครับเอาพี่น้องไปเบิ่งไปชมโอ้ยเออม่วนม่วน
ซ้ายกับเด็กน้อยถือกันเนาะมาใส่ตักใส่นี่นี่ยายเฮ็ดให้ตักกล่องเฮ้สวัสดีค่ะพากันขี่รถนั่นเลยรถคู่ใจเขารถเอารถมาให้น้ำจะซ้ำสูงมาแล้ววันนี้ก็ขี่มาขี่มารองเท้าก็เอามาให้ถอดออกถอดออกเพื่อที่สิเล่นทรายนี่สนุกไหมคะสนุกไหมคะสนุกป่ะจ้าเพื่อนสูตรงามหลายใส่ได้เทียเดียวตัวใดวะ <laughs> ปีหน้าได้ซื้อมาอีกดิ ขอบคุณนะคะขอบคุณชุดสวยๆ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้า เรามาพบกันไปก็ไปก็เอาคนคนคน เออไปหาตา หาตา เห็นตา เรียนไปหาพ่อใหญ่ อืม ที่หลักก็กอกใส่นี่ตัว ถึงกอกใส่นี่เออนั่นแหละเออจักแต่ว่า เออเอากอกใส่กอกใส่ให้เต็มเด้อ เออนั่นแหละนั่นแหละ แล้วยายหาแก้วมาให้ใหม่ เออเทออกเออระวังเขาดัง ยังเขาดังเจ้าของ เบิด เบิด <laughs> เบิดกับหัวแก๊ก พี่พลอยจ๋า พี่พลอยจ๋า พี่พลอยจ๋าอ้าวผู้ใดมากวด <laughs> ถือถือไม่กวดมากวดอ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะกวดติลูก โอ้ย เอามาให้ยายติ โอ้ยยายกวดให้ ยายกวดให้เนาะ จ้า รถเต็มขี้ดินพอรอไปเลยอยู่รอรถนะ ยายสิกวดให้ จักน้อยกระแดดกับเช้าได้เล่นเขาสิเล่นแต่ตอนเช้า อะไรตาให้บ่ลูก มันสิ ตา อ่ามายายกวดให้มา ยายกวดให้ก็เร็ว อืม เออ สวัสดีตอนเช้า เรามาพบกัน กวดให้เบิ่ง นี่กวดทางนี่ลงนี่ดิน ดินนี่นี่ นั่ง อยากกับเขาโฮมแน่มันแดดนั่นแล้ว เขาโฮมนะลูก ถือไม้โปกโปกไปคุณ เออ เอ้ย
และนี่คืออีกหนึ่งโมเมนต์มาอัปเดตให้พี่น้องแฟนคลับได้เบิ่งได้ชมน้องพลอยน้องเพชรก็ยังอยู่ที่ซ้ำสูงอยู่นะครับบ่ทันได้กลับไปบ้านอยู่ในตัวเมืองขอนแก่น นะครับ โอ้อยู่จังซี่ก็มีความสุขม่วนซื่นโฮแซวกันไปสำหรับน้องพลอยน้องเพชรนะครับ